ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ อยู่ที่ อ่า ตำบลนาศรีนวลค่ะ เพิ่นบอกมาส่งอยู่สวนนะคะ นี่ค่ะ ตรงหน้าก็เป็นฝายน้ำล้นนะคะ <laughs> เอารถลงมาผ่านฝายน้ำล้นนะคะ นี่ น้ำมันล้นมาจากบึงนะคะ บึงข้างๆจะเป็นบึงเนาะค่ะ อ่า ล้นลงมา อันนี้เป็นฝายน้ำล้นลงไปคลองอีกเนาะค่ะ อ่า บรรยากาศการส่งไก่นะคะ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งในสวนนะคะ เดี๋ยวเอาไก่เข้าไปส่งให้ลูกค้าจ้ะ อ๋อ มาเฮ็ดคอกไก่อยู่นี่ค่ะ อยู่สวน สวนยางพาราเนาะค่ะ
อันนี้เพิ่นเลี้ยงไก่ตีเพิ่น
อ๋อ อ๋อมีสองคอกบ่จ้ะ
เออมีสองคอกว่ามีสิบห้าโตนะ
ลงนี่สิบห้า
สองเจ้า
ค่ะ กำลังทยอยเขาเนาะค่ะ เอามาไว้นี่สิบห้าตัวเนาะค่ะ แต่รุ่นใหญ่ๆจ้ะ <laughs> จ้ะ
ไก่สีสวยด้วย หัวแดงๆใหญ่ๆนี่ให้คักอ่ะ งามอยู่ไก่เรา
อยู่ทีนี้คิดว่าจะได้ ทีนี้ก็จะได้กินไก่ทุกครั้ง
อันอันอันนี้มันมาบอกไก่เขาใส่อีหยังนะวิตามินอีหยัง
เห็นคุณบอกว่าเอาสิบห้าตัว
น้ำแดงๆนั่น
หนูเทห้าสิบ
อ๋อจ้ะ ต้องผสมน้ำกับวิตามินจ้ะ
เออเออ
ให้ไก่กิน ช่วงนี้ยิ่งอากาศเปลี่ยนค่ะ อากาศเปลี่ยนเอาให้เลย เบิ่งคอกลูกค้านะคะ
ตัวแล้วมันบ่เป็นดอกไก่ตายไปก่อนน่ะ
อ๋อ คอกนี้เป็นเอาไว้สิบห้าตัว เดี๋ยวไปใส่คอกข้างในอีกเนาะค่ะ อันนี้คอกสิบห้าตัว
กาตีไก่ตีบอก
อ๋อ โอ้เพิ่นเลี้ยงไก่ตีเนาะค่ะ
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ไก่บ้านน้ำไก่ตีน้ำ
ไก่บ้านนำไก่ตีนำ อืม แบ่งคอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกหม้องหนึ่งใกล้ๆกันเนาะค่ะ เพิ่นเอามาลงไว้อีกคอกหนึ่งเนาะค่ะ จำนวนห้าสิบตัว พากันมาเลี้ยงไก่อยู่สวนเนาะค่ะ นี่บรรยากาศข้างๆเนาะค่ะ เป็นทุ่งนาเนาะค่ะ แล้วก็มีหนองแอ่งน้ำเนาะค่ะ อยู่ อยู่ใกล้ๆ โอ้ อุดมสมบูรณ์ค่ะ ข้าวกำลังงามเนาะค่ะ
อันนะคะ
อืม อ๋อ คอกนี้ใหญ่อยู่เนาะ
จ้านี่แหละร้อยหนึ่งสิมากัดแต่มันเข่าทั้งนี้มันบ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ้าว ยังเข้าได้อยู่เหรอตะกี้บ่ได้อ้อมตาข่ายบ่จ๊ะ
อ้อมอยู่แต่ว่ามันคุยขี้ดินเข้าไปก็เลยเอาน้ำให้กลับมา
โอ้ยเก่งเขาเนาะอือ ตะกี้เพิ่นสั่งมาแล้วหมาเข้าพะนะค่ะ <laughs> ตายเรียบ อันนี้เฮ็ดใหม่เรียบร้อยเนาะค่ะอ้อมอย่างดี
เออเอาอันนี้ว่าอ้อมดีแล้วรอบนี้ไม่ตอกหมดแล้ว
โดน โดน โดนไปแล้วเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดสิบตัวครับ
อืม ต้องจ้ะต้องระวังค่ะเรื่องไอ้นี่
นี่รอดรอดสองตัว
ถ้าหมาเข้าได้
เออรอดตายไปหกสิบแปด
รอดสองตัว
รอดสองตัว
ลอง
รอดสองตัวเยอะมากเลย
รถสองตัว
จ้ะ
สองตัวยังได้กินไข่มือละใบสองใบอยู่เด้น่ะ
มีทั้งหมดกี่กล่องครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้ก็ได้ครับ อ๋อไม่เป็นไรช่วยยกครับ
<laughs>
อ่ากล่องละสิบครับ
กล่องละสิบตัวค่ะ
นี้สิบห้าลงนี่เท่าไหร่ครับ อ๋อสิบ
อันนี้ห้าสิบ
ลงนี้ห้าสิบห้ากล่อง
เลี้ยงก็ไก่บ้านน้ำได้นี่น่ะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งรุ่นก่อนเนาะค่ะเพิ่นเลี้ยงไว้
ครับ
มีจักโตกับจานแน่นี่
เหลือสอง
เหลืออยู่สองครับ
เหลือ
หลอดสอง
รอดสองโตอ๋อ
จ่าฝูงอ่ะเนี่ยหลอด ฉันก็ออกไข่อยู่เด้เดี๋ยวนี้นั้นออกไข่อยู่
นี่เด้
มีไข่ผสมนะครับ
นี่เด้ออกไข่แล้ว
ครับ อันนี้ไข่ไก่บ้านนู่นมันรู้ไข่ขาวนะครับ
จ้ะ ขาวๆนี่เป็นไข่ของไก่บ้านเนาะค่ะ
น่าจะนะ
<laughs> สีเข้มๆนี่เป็นของไก่ไข่
คนเลี้ยงร่วมกันสีเข้มๆมาไกลใคร
ไข่ผสม
เพิ่นเลี้ยงร่วมกันเนาะค่ะนี่นี่นี่หลอดอยู่สองโตค่ะหลังจากที่หมากัด <laughs> อ๋อ อันนี้เป็นไข่ไข่ไก่บ้านนี่นี่
เดี๋ยวคนมาเฝ้าก็สิปล่อยมันมาข้างนอกนั่นแหละบ่ได้สร้างข้างในตลอด
อืม อันนี้ข้างในเห็ดคอนนอนพร้อมนะคะ
นี่ของของใหญ่
โอ้คอนสูงไก่ละมักเลยค่ะ
มันบอกว่าพร้อมไข่แล้ว
มักไปอยู่หม่องสูงสูง
เรียกว่าไข่แล้วนะ
นี่นี่เพื่อนใหม่มาแล้วนี่
ก็เลยปิดปากบอกไอ้น้ำเลย
อ๋อ
มาทักทายเพื่อนนะ
มันบอกว่ากูเป็นจ่าฝูงนะ รอดมาแล้วนะมึงมันจะบอกเพื่อนมัน
อืม
ไก่บ้าน
ไกลบ้านด้วย
แล้วมันจะบอกเพื่อนมัน
นี่ค่ะส่งเรียบร้อยค่ะลูกค้าหน้าสีนวลเนาะค่ะ เพิ่นสั่งกับพัชรีฟาร์มไปหกสิบห้าตัวนะคะ พักกันมาอยู่สวนพี่เนาะสวนสวนยาง
สวนยาง
<laughs> เห็ดขอไก่เลี้ยงอยู่สวนยางเนาะค่ะ
ก็จะทำเป็น เศรษฐกิจพอเพียง
จ้า เพิ่นขยายคอกไก่ไปเรื่อยเนาะค่ะ
มีบ่อปลาด้วยค่ะ
โอ้
บ่อปลาด่านขางค่ะ
เห็นบ่คะ ค่ะลงเรียบร้อย ลูกค้าก็ให้น้ำให้อาหารเลยนะจ๊ะ ให้น้ำให้อาหารเลย
นี่จะเป็นบ่อ
อืมข้างในเลี้ยงอย่างแน่จ้ะ
อ๋อมีปลาเลี้ยง
อุ้ยมีบอลเลี้ยงไหนแดงพร้อม
ใช่จ้ะ น้ากำลังขยาย
อืม
นี่ก็นี่ก็ดี
ข้างหน้าก็เป็นบ่อปลาเนาะค่ะ
ค่ะตอนนั้นก็เป็น
น้ำฝนน่ะ
เอ่อผักพืชผล
อืม
น้ำฝน
ไม้ ต้นกล้วยอะไรเยอะแยะค่ะ
จ้ะ นะคะบรรยากาศภายในสวนนะคะ ลูกค้ากำลังเอาน้ำให้ไก่เนาะค่ะให้น้ำให้อาหาร ค่ะมีตัวหนึ่ง <laughs> มีตัวหนึ่งอยากออกมาแล้วค่ะอยากออกมายางเล่นละ แต่ถ้าเป็นถ้าถ้าฝนตกนะคะพื้นเปียกบ่แนะนำให้ออกมาเนาะค่ะ ให้เป็นช่วงแดดๆหรือว่าพื้นแห้งเนาะค่ะพื้นไม่แฉะ ก็ค่อยปล่อยไก่ออกมายางเล่นเนาะค่ะ จะได้ไม่ติดเชื้อนะคะ ค่ะจุดนี้ก็ส่งเรียบร้อยนะคะมาส่งอยู่ที่นาสีนวลนะคะจำนวนหกสิบห้าตัวนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งที่ จุดอื่นต่อนะคะ